เพื่อน
เอาสิ
นี่ทำไมดูเครียดๆจังอ่ะ
ดูดิเพื่อนแล้วหนึ่งเต็มร้านอ่ะ
โอ
โอ้ยสุดโหดละสุดโหด
้
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มตั้งใจอ่านหนังสือ สอบใหม่นะครับเดี๋ยวก็ได้นะเพื่อนซีนะ
เราเครียดมากเลยอ่ะที่บ้านเราจะไม่ส่งเราไปอเมริกาแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่นะ
พรุ่งนี้จะสอบแล้วเราไปละหมาดขอดุอาก่อนสอบดีกว่าไหมเพื่อน
มันจัดเลยครับดีกว่าดีดีดีแบบนี้
ขอให้พวกเราและศิริวิทย์มีคะแนนสอบที่ดีขึ้นด้วยเถิดแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอามีน อ้าวซีทำไมวันนี้ดูดีใจจังอ่ะ
โคตรดีเลยเพื่อนแล้วได้10เต็มร้านแล้วเพื่อน
โอ้ ดีมากเลย
ที่บ้านเราส่งเราไปอเมริกาเหมือนเดิมละ ไปก่อน
นับด้วย
อ่ะเร็ว
เอาไป มึงนับ